เอาละครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่ากับการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งใหญ่ของ SpaceX บริษัทที่ต้องบอกว่าน่าจับตามองที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้ เรื่องที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือข่าวที่ว่าความฝันของ Elon Musk ที่จะไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารเนี่ยถูกเบรกไว้ก่อน ก็แน่นอนครับว่าพอมีข่าวแบบนี้ออกมาหลายคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่การถอยหลังเลยนะ แต่มันคือการปูทางไปสู่เป้าหมายที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าเดิมเยอะเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันก่อนเลย เรื่องของดาวอังคาร แผนเดิมมันเกิดอะไรขึ้น ต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่าภารกิจดาวอังคารเนี่ยไม่ได้ถูกยกเลิกไปซะทีเดียวนะครับ แค่เลื่อนออกไปก่อนเฉยๆ เป้าหมายใหม่ก็คือการสร้างเมืองบนดาวอังคารในอีกประมาณ 5-7 ปีข้างหน้า แต่ตอนนี้มันมีเป้าหมายใหม่ที่สำคัญกว่าเข้ามาแทรกนั่นเอง แล้วเป้าหมายใหม่ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร เรามาดูกันต่อเลยครับ คือตอนนี้โฟกัสมันเปลี่ยนมาที่เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เราที่สุดแทนแล้วครับ คือถ้าเรามาดูเรื่องของโลจิสติกส์กันเนี่ย โอ้โห มันเห็นภาพชัดเลยครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้นะครับ ไปดวงจันทร์เนี่ยเราส่งยานไปได้แทบจะทุกๆ 10 วันเลย ในขณะที่ดาวอังคาร ต้องรอจังหวะที่วงโคจรมันพอเหมาะพอเจาะ ซึ่งเกิดขึ้นทุกๆ 26 เดือน คือมันต่างกันลิบลับเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการทดสอบ การพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เนี่ย มันจะทำได้เร็วกว่ากันคนละเรื่องเลย แล้วก็ยังเป็นฐานส่งกำลังบำรุงที่ปลอดภัยกว่ามากด้วย เพราะฉะนั้นเป้าหมายระยะสั้นตอนนี้ก็เลยไม่ใช่การไปสร้างอาณานิคมไกลๆอีกแล้วครับ แต่เป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าเมืองบนดวงจันทร์ หรือ Moon City ขึ้นมาเลย ซึ่งมันจะเป็นฐานที่มั่นที่ทั้งปลอดภัยและเร็วกว่าสำหรับการก้าวออกไปสำรวจอวกาศในสเต็ปต่อไป ที่สำคัญคือนี่ไม่ใช่แค่ไอเดียลอยๆนะครับ เขามีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนวางไว้แล้วด้วย เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยคือการพัฒนายาน Starship รุ่นสำหรับลงจอดบนดวงจันทร์ แล้วก็จะมีการทดสอบการเติมเชื้อเพลิงในวงโคจร จากนั้นในปี 2027 ก็จะมีการลงจอดสาธิตแบบไม่มีคนขับเป็นครั้งแรก และเป้าหมายสุดท้ายก็คือการสร้างเมืองบนดวงจันทร์ให้สำเร็จภายในปี 2036 ครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ การไปดวงจันทร์ที่เร็วกว่าเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพใหญ่เท่านั้น เพราะจริงๆ แล้วมันมีแรงจูงใจที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ซ่อนอยู่เบื้องหลังกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ คือฐานบนดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่ที่ใหญ่กว่านั้นมากครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของแผนที่ว่าเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเรานี่เองครับ ในวงโคจรต่ำของโลก ข่าวนี้น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยครับ SpaceX ได้ควบรวมกิจการกับ xAI ซึ่งนี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าอนาคตของการสำรวจอวกาศกำลังจะถูกขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์ เป้าหมายร่วมกันของทั้งสองบริษัทก็คือ การสร้างศูนย์ข้อมูล AI ที่จะเปลี่ยนโลกไปเลยครับ แต่ที่สำคัญคือมันไม่ได้อยู่บนโลกแล้วนะ แต่อยู่ในอวกาศเลย มันคือเครือข่ายดาวเทียมขนาดยักษ์ ที่จะไปอยู่ในวงโคจรต่ำของโลก หรือที่เราเรียกกันว่า LEO ซึ่งมันก็ไม่ได้ไกลจากโลกมากนัก ดาวเทียมทั้งหมดนี้จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อสร้างพลังการประมวลผล AI ในสเกลที่ต้องบอกว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย และเพื่อให้เห็นภาพว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับ ตัวเลขดาวเทียมตามแผนคือ 1 ล้านดวงครับ 1 ล้านดวง คือถ้าเทียบกับปัจจุบันที่มีดาวเทียมปฏิบัติการอยู่ทั้งหมดประมาณ 9,600 ดวง นี่มันคือการก้าวกระโดดแบบโอ้โห มโหฬารจริง ๆ เอาละสิ ดาวเทียมเป็นล้านล้านๆดวงในอวกาศ ฟังแล้วเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ คำถามก็คือ แล้วมันจะทำได้ยังไง คือการสร้างศูนย์ข้อมูลในอวกาศเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาใหญ่ๆ หลายอย่างของการพัฒนา AI บนพื้นโลกได้เลยนะครับ ลองดูสิครับ อย่างแรกเลยคือมีพลังงานแสงอาทิตย์ให้ใช้แบบไม่จำกัด ไม่ต้องเสียค่าที่ดินแพงๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องการระบายความร้อนเหมือนบนโลก แถมกฎระเบียบต่างๆ ก็ยังน้อยกว่าด้วย และกุญแจสำคัญที่ทำให้ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ก็คือ เจ้านี่เลยครับ ความสามารถในการบรรทุกของจรวด Starship รุ่นใหม่ ที่ขนของได้มากถึง 200 ตันต่อเที่ยวบินเดียว คำพูดของ Elon Musk จากอีเมลภายในฉบับหนึ่งเนี่ยทำให้เราเห็นภาพความทะเยอทะยานนี้ชัดขึ้นไปอีกครับ เขาบอกว่าถ้าเราปล่อยจรวดทุกชั่วโมง เราจะสามารถขนส่งดาวเทียม AI ได้ปีละ 1 ล้านตัน ลองนึกภาพตามนะครับ ปล่อยจรวดทุกๆ ชั่วโมง มันเป็นความทะเยอทะยานที่น่าทึ่งมากๆ แต่แน่นอนครับว่าโครงการสเกลใหญ่ขนาดนี้มันก็ต้องเจอกับความท้าทายที่ใหญ่ตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการขนส่งและการก่อสร้างในช่วงแรกที่สูงลิ่ว อันตรายจากรังสีในอวกาศ แล้วก็ปัญหาเรื่องขยะอวกาศที่ตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่กันอยู่แล้ว ซึ่งเพื่อแก้ปัญหาเรื่องขยะอวกาศโดยเฉพาะเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ขึ้นมารองรับครับ อย่างเช่นระบบหลีกเลี่ยงการชนที่ชื่อว่า Stargate แล้วก็มีแผนที่จะกำจัดดาวเทียมเก่าๆ ด้วยการบังคับให้มันลดวงโคจร ลงมาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลกอย่างปลอดภัย เอาละครับ ตอนนี้เรามีจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญครบแล้ว ทั้งเมืองบนดวงจันทร์ ทั้งยาน Starship ทั้งศูนย์ข้อมูล AI ดาวเทียมล้านดวง ทีนี้เราลองมาประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพสุดท้ายที่ต้องบอกว่า มันยิ่งใหญ่และน่าทึ่งมากๆ แผนทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นระบบเลยครับ คือแต่ละ step เนี่ยมันจะช่วยหาเงินและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อไปสู่ step ต่อไป เริ่มจากการสร้างศูนย์ข้อมูล AI ในอวกาศก่อน จากนั้นศูนย์ข้อมูลนี้ก็จะสร้างรายได้มหาศาลและเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เอารายได้กับเทคโนโลยีตรงนั้น ไปสร้างเมืองบนดวงจันทร์ และสุดท้ายก็ใช้ดวงจันทร์เป็นฐานปล่อยยานเพื่อไปสร้างอารยธรรมบนดาวอังคารให้ได้ในที่สุด เห็นไหมครับว่านี่ไม่ใช่การทิ้งดาวอังคารไปเลย แต่มันคือการสร้างเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวใหม่ที่ทรงพลังมากๆ เพื่อที่จะไปให้ถึงดาวอังคารให้ได้จริงๆต่างหาก กลยุทธ์ทั้งหมดนี้มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการสำรวจอวกาศไปเลยนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความพยายามของมนุษย์อย่างเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจและเทคโนโลยีเต็มตัว ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า ถ้าบริษัทเอกชนบริษัทหนึ่ง สามารถสร้างสมองกล AI ขนาดยักษ์ในวงโคจรได้สำเร็จจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบอะไรต่ออนาคตของเทคโนโลยี การสำรวจอวกาศ และสมดุลอำนาจบนโลกของเราบ้าง